สำหรับวันนี้นะครับครูก็จะมาอธิบายนะครับ การเขียน เศษเกินในรูปจำนวนคละนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ ในข้อที่1นะครับเราก็ชักโจทย์ลงมาครับ ขอไปนะครับเอาใหม่นะครับใหญ่เกินไปนะครับ16ส่วน5นะครับ16ส่วน5นะครับ เราจะเขียน เราจะทำ เศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะครับโดยวิธีการหารนะครับก็คือตั้ง16ครับ หารด้วย5นะครับ เราก็หารได้นะครับทุกคนครับหารครับ5เท่าไหร่16ครับ5เท่าไหร่ได้16ไม่มีนะครับก็เอาใกล้เคียงที่สุดครับแต่ไม่เกิน16ครับก็คือ5 3 15ครับ16ลบ15รู้เลยครับว่าเหลือ1ทีนี้หลักการเขียนนะครับหลักการเขียน จำนวนคละนะครับ ให้เขียนคำตอบข้างบนก่อนนะครับ เป็นลำดับที่1นะครับ ต่อมา เขียนตัวนี้ครับเป็นลำดับที่2ครับ ส่วนตัวนี้เขียนสุดท้ายครับเป็นลำดับที่3ครับ แล้วยังไงครับลำดับที่1ก็จำนวนคละมันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ3เศษ1ส่วน3ส่วน5 3เศษ1ส่วน5นะครับส่วนมันจะเท่าเดิมนะครับส่วนจะไม่เปลี่ยนไปนะครับ ดังนั้นจึงตอบ3เศษ1ส่วน5ต่อไปเราไปดูข้อที่2ดูครับเพื่อความเข้าใจนะครับ46ครับส่วน6ตั้ง46ครับ หารด้วย6ครับ6เท่าไหร่46ครับ6 7เป็น42ครับเอาใกล้เคียงที่สุดนะครับ46ลบ42ก็เหลือ4ครับ ทีนี้เราก็เขียนได้เลยครับว่าจากข้างบนลงมาข้างล่างแล้วก็มาข้างนะครับ จากนี้นะครับตัวนี้มานี่ แล้วก็มานี่นะครับ ก็ได้เป็น7เศษ4ส่วน6ครับ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับ ต่อไปเราไปดูข้อที่3ครับ ข้อที่3นะครับก็31ส่วน9ครับ ตั้ง31ครับ9เท่าไหร่31ครับ9 3เป็น27ใกล้เคียงที่สุดครับ เหลือ 4 ครับ เขียนได้เป็น 3 เศษ 4 ส่วน 9 นะครับ เนื่องจากที่เราเขียน 3 เนี่ยมันคือคำตอบครับ แล้วเศษอ่ะเศษก็คือมันเศษ4นี่ไงครับ แล้วส่วน 9 ก็คือส่วนตัวเดิมนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ 77 ส่วน 8 นะครับ เราตั้งครับ 77 ครับ 8 เท่าไหร่ได้ 77 ครับ ไม่มีครับ 80 เป็น 80 ครับ 89 เป็น 72 ครับ เพราะว่า 80 80 มันเกินครับ เกินไม่ได้นะครับ 77 ลบ 72 เหลือ 5 ครับ เขียนได้เป็น 9 เศษ 5 ครับ แล้วก็ส่วนด้วย 8 ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การเขียนเศษเกินในรูปจำนวนคละนะครับ สำหรับใครมีปัญหาอะไรหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ สามารถสอบถามครูได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบการสอนเพียงเท่านี้ครับ